พ้นจากตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านด้วยเหตุบกพร่องในหน้าที่และประพฤติตนไม่เหมาะสม สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้นำเอากรณีศึกษาของการพ้นจากตำแหน่งผู้ใหญ่บ้าน เพราะว่าบกพร่องในหน้าที่นะครับ แล้วก็ประพฤติตนไม่เหมาะสมเนี่ยมาพูดคุยกันนะครับ สำหรับการพ้นจากตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านด้วยเหตุบกพร่องในหน้าที่นะครับ ตามพระราชบัญญัติลักษณะ ปกครองท้องที่พุทธศักราช 2457 มาตรา 14 เนี่ยได้บัญญัติเอาไว้ว่า ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยต้องพ้นจากตำแหน่งด้วยเหตุใดเหตุหนึ่งดังต่อไปนี้ วงเล็บ 7 ผู้ว่าราชการจังหวัดสั่งให้พ้นจากตำแหน่ง เมื่อได้รับรายงานการสอบสวนของนายอำเภอว่าบกพร่องในหน้าที่หรือประพฤติตนไม่เหมาะสมกับตำแหน่ง สำหรับอุทาหรณ์จากคดีปกครองนะครับ เรื่องต้องพ้นจากตำแหน่งเพราะช่วยแก้ปัญหาลูกบ้าน แต่กลับทะเลาะวิวาทเสียเองนะครับ ก็คือ ในขณะที่ผู้ฟ้องคดีเนี่ยก็เป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับ ได้ปฏิบัติหน้าที่เจรจาปัญหาโรงน้ำแข็งส่งเสียงดังรบกวนราษฎร ระหว่างการเจรจาเนี่ยเจ้าของโรงน้ำแข็งก็ได้พูดจาดูหมิ่น ผู้ฟ้องคดีหรือผู้ใหญ่บ้านนะครับ จึงได้เกิดเหตุทะเลาะวิวาทกันขึ้น โดยผู้ฟ้องคดีและบุตรชายนะครับ ผู้ใหญ่บ้านและบุตรชายเนี่ยได้ทำร้ายร่างกายเจ้าของโรงน้ำแข็ง จนมีการดำเนินคดีอาญาต่อศาลและดำเนินการทางวินัย ผู้ว่าราชการจังหวัดจึงมีคำสั่งปลด ผู้ใหญ่บ้านออกจากตำแหน่ง กรณีถูกฟ้องในคดีอาญาแล้วก็มีความผิดวินัยฐานประพฤติชั่วอย่างร้ายแรง ผู้ใหญ่บ้าน ก็ได้ฟ้องคดี ซึ่งเป็นผู้ฟ้องคดีเนี่ย ได้อุทธรณ์คำสั่ง ลงโทษ และได้ลาออกจากตำแหน่ง ต่อมาเนี่ย ผู้ใหญ่บ้านคนดังกล่าวนะครับเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านอีกครั้งหนึ่ง นายอำเภอจึงมีคำสั่งให้ชะลอการปฏิบัติหน้าที่จนกว่าการพิจารณาอุทธรณ์คำสั่งจะแล้วเสร็จ ก็คือผู้ใหญ่บ้านที่เป็นผู้ฟ้องคดีเนี่ยได้อุทธรณ์คำสั่ง นะครับลาออกจากผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ ต่อมาก็ได้รับเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านอีกนะครับ นายอำเภอจึงมีคำสั่งให้ชะลอการปฏิบัติหน้าที่จนกว่าการพิจารณาอุทธรณ์คำสั่งจะแล้วเสร็จ กระทรวงมหาดไทยเนี่ยพิจารณาอุทธรณ์แล้วให้เพิกถอนคำสั่งลงโทษปลด เนื่องจากข้อเท็จจริงไม่ชัดเจนตามข้อกล่าวหา และสั่งให้พ้นจากตำแหน่งด้วยเหตุบกพร่องในหน้าที่และประพฤติตนไม่เหมาะสมกับตำแหน่งแทน ผู้ว่าราชการจังหวัดจึงมีคำสั่งให้พ้นจากตำแหน่ง โดยผู้ฟ้องคดีเนี่ยได้อุทธรณ์อีกครั้งแต่ถูกยกอุทธรณ์จึงได้นำคดีเนี่ยมาฟ้องต่อศาลปกครองนะครับ ผู้ใหญ่บ้านคนดังกล่าวนะครับได้นำคดีเนี่ยมาฟ้องต่อศาลปกครอง ทีนี้ศาลปกครองสูงสุดได้พิจารณาว่า ในการปฏิบัติหน้าที่ในฐานะผู้ใหญ่บ้านไม่ว่าจะถูกพูดจาดูหมิ่นประมาท ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปทำร้ายร่างกายผู้อื่นนะครับ ก็จะมีความผิดฐานทำร้ายผู้อื่นโดยที่ไม่ถึงกับเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่ กายหรือจิตใจ โดย ยกฟ้องความผิดฐานทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัสนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าไม่มีสิทธิ์ที่จะทำร้ายร่างกายผู้อื่น อันถือเป็นการไม่อำนวยความเป็นธรรมไม่ดูแล รักษาความสงบเรียบร้อยและความปลอดภัยให้แก่ราษฎร รวมทั้งไม่สร้างความสมานฉันท์และความสามัคคีให้เกิดขึ้นในหมู่บ้าน โดยถือเป็นการบกพร่องในหน้าที่และประพฤติตนเนี่ยไม่เหมาะสมกับตำแหน่งตามมาตรา 14 วรรค 1 วงเล็บ 7 แห่งพระราชบัญญัติลักษณะปกครองท้องที่ ซึ่งการได้รับเลือกให้เป็นผู้ใหญ่บ้านอีกครั้งหนึ่งเนี่ยไม่ใช่เหตุที่จะนำมาลบล้างความบกพร่องในหน้าที่ในอดีตได้ศาลจึงพิพากษายกฟ้องนะครับ ศาลก็ พิจารณายกฟ้องก็ถือว่าคำสั่งให้ออกจากราชการของผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยก็ถือว่าชอบด้วยกฎหมายนะครับตรงนี้ก็เป็นแนวคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่อ 113/2563